ယမိုလီပါတီယာကလယနောပိုစီခာဟာတန်ဒါကွေဝဲရတဲ့သူစော်ဤစောကောတော်
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มางานฌาปนกิจของร้อยตรีซออูปู กองพลหนึ่ง ผบ.กองพันที่สิบเจ็ด เป็นผบ.กองพันที่สิบเจ็ด ประจำอยู่ที่กองพลหนึ่ง กองพลหนึ่งก็อยู่ภายใต้การดูแลของพลเอกบจแฮพี่น้อง เกิดการสู้รบปะทะกันที่เขตกองพลหนึ่งอะพี่น้อง เกิดพลาด
ဖာနေ တဖို့ဆောဘူး တဂိပလာကွေ
หลบลูก ตะกั่วไม่ทัน วันนี้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ก็มาร่วมแรงร่วมใจส่งดวงวิญญาณให้กับ
တဂိ ပလာကွေ လော တကေ တ ဝလ ခိုတေ တခိုဒိုဆို
ร้อยตรีซอปู
ပဆိုမြ ထွေတကေတခိုကသူလေ
ผู้บังคับบัญชาการกองพันที่สิบเจ็ด
လေ လောဂီ တကေတ
ประจำกองพลหนึ่ง
တဆွာကာ ချီနွီတဆွာ
กองพลหนึ่ง
ကာခါတဆွာတ
สอง
နု နီတချီခေါ်တ ဆွာ
สาม จะอยู่แนวชายแดนระหว่างรัฐกะเหรี่ยงรัฐพม่านะพี่น้อง
ခီ တဆွာ ခီထိုခီချီ တ
เป็นด่านหน้าเลย
နောကဆ လောဂီ
ถ้าหาก ตักบดอ
လူခီ ယဝါ ခွီ
มันเข้ามามันก็ต้องมาเจอด่าน
ဖိုးစ ဘူဘူ
หนึ่งสอง
လူလောစီ ဖဲ
สามนี่แหละพี่น้องเป็นด่านที่
ချီတတ ဆွာ ခီတဆွာ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ခီရိုခီချီတနီ
จะปล่อยให้พม่าเข้ามาไม่ได้เด็ดขาด
ဥ တကေ တတလို ဝဲဒေတက ဟ
ต้องจัดการผลักดัน
ဒီ နာလောတေနသာ
สั่งสอน
လော နကမတာ လန် ကောကလူ ကော
เวลาปะทะกันนะพี่น้อง มันก็มี
နမတေနေ သေ ကတ အဂေကတ
โอกาสที่จะพลาดนะ ไม่ใช่ว่าไปปะทะกันพวกเรา
ဒီ တသေဝဒနာနေလော
จะชนะตลอดไม่ใช่นะพี่น้อง
နမေ ဘတ ဂဒေါတကောတ ခဲ
พลาดก็มี
တနာ တဖို့ ထဲလဲဘဆနတ
ชนะก็มี อย่าง
နတကူက စွာ
งานของร้อยตรีซอปูนี่
လေ ခေါပလို နေလော
ผบ.
တသဆွ ကတူ တူ ဒလဲ
กองพันที่สิบเจ็ดนี่นะพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ก็มาร่วมส่งดวงวิญญาณ
တ သလခိ ကတ ခေါပလိုတလေ ထောခါ ဒူဒါ
เยอะนะพี่น้อง ขนาดมีภัยสงคราม
လတလော ယပလာ တဲ့ကောဖဲ
รบกันสะบั้นหันแหลกปะทะกันอยู่ตลอดเวลา
ချီနွီ တဆွာ ချီခီ တဆွာ ခီတို ခီချီတ
กลุ่มชาติพันธุ์
နီတော့
พี่น้องชาวกะเหรี่ยงกองพลหนึ่ง
ဟေလွန် တာတမူလတဒူ
ยังสละเวลาอันมีค่า
ပလောဘူး နေလော တိုဒူစဘူဘူ
มาร่วมงานด้วยความรักความอาลัย
ဒီ န အလော တင်းတာ တို
กับบุคคลที่จากไปอย่างสุดซึ้งนะพี่น้อง
နမေတို ဒူလ တောရတာအလော
บุคคลเราเกิดขึ้นมานะพี่น้องได้อยู่ร่วมโลกกันแค่ครั้งเดียวนะ
တောရနပွား ကလူ တောရ နကိုနာ တောရနပွား မတကို တာ တောရ
ตอนมากับตอนไปช่วงเวลา
နတီဖိုကောဖိုကမလ ခို
ช่วง ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกันนี่ก็ควรจะทำคุณคุณงามความดีให้กับเพื่อนๆ
တာ ခုပါ ကဖလာ တာ ဒီတိုဒူ ဒီတို နာ ဤ ခို
ให้กับเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ความซื่อสัตย์
ဟိနာတယူယော လခိကတဲ့ နေလော
ต้องมีมาอันดับหนึ่งกับกลุ่มชาติพันธุ์
ဘေဘာနာလော ကောနာ
บุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตย์กับบุคคลอื่นนะพี่น้องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญหรอก
တာဥ ခုတော့ နမော နပန် ဖုနဝဲနဘူနတီပူခေါ နေလော
มันก็อยู่แบบผวาดผวา
တိုဒူစဘူဘူမေလနမူဒါ
ส่วนนักรบที่กอบกู้เอกราชก็คือ
လောပွေ လီ ကို ပမာတိ တနာ တေ လဘ
ร้อยตรีซอปูนะพี่น้องเป็นผบ.
စာ ထောဖဲ တချီခေါ
กองพันที่สิบเจ็ด
တစွာချီခိတစွာ ခိထိုခိ တနီ
มาเห็นหน้าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว
ဒီ နတီနေကလက် တို
มาร่วมงานกันอย่าง
လေနေ
คับคั่ง
တေလီလေန ဝဲမလူ ကေ
ซึ่งมัน เป็นช่วงที่สงครามนะพี่น้องมีสงครามขนาดนี้ก็ยังสามารถจัดงานพิธีกรรม
လေတ ကလူ တခု ဒဆို လောတ တကေ
ส่งดวงวิญญาณให้สมเกียรติให้กับนักรบนะพี่น้อง
တဖို့ ဆ မြထွေ
ถือว่ามีเกียรตินะพี่น้อง ถ้าเป็นนักรบของเผ่าอื่นกลุ่มอื่นโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามนะมันไม่จัดให้เลยพี่น้อง มันขมมันขนเกวลากซากที่ล่างล่างที่ไร้วิญญาณเอามาทิ้งแถวแถวที่เมืองเมียวดีคือเลเกกอก็เราก็เห็นมาแล้วใช่ไหมอันนั้นคือไม่ได้รับเกียรตินะพี่น้อง มันอยู่ที่ผู้นำส่งมาตายหรือส่งมาปกป้องบ้านเมืองใช่ไหมพี่น้อง และมันก็ต้องบวกอุดมการณ์ของนักรบเลยนะ ถ้านักรบที่เขาต่อสู้เพื่อจะกอบกู้เอกราชอุดมการณ์มันก็มั่นคง
Terina, terina.
ไม่ใช่มาเป็นนักรบเพื่อจะปกป้องกลุ่มก้อนอิทธิพลของตัวเองไม่ใช่นะพี่น้อง ต้องปกป้องดูแลพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ของตัวเองทุกกลุ่มพลเอกบจแฮกับพลโทนันดานะพี่น้องพลตรีจอแซดโบบี้ซันอองเนี่ยได้ฟังข่าวมาได้นะพี่น้องว่าพม่าบุกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเขตไหนก็ตาม ได้ยินข่าวไม่ได้ว่าพม่ามันจะบุกมาเขตไหนก็ตาม ไม่เอาไว้เด็ดขาด ไม่เจรจาพี่น้อง ถ้าไม่คืนอำนาจกอไก่สระอู ไม่มีคำว่าเจรจาต้องพม่าต้องออกไปจากเขตกะเหรี่ยงเท่านั้น เป็นคำสั่งเป็นอุดมการณ์ฮัตไลเนอร์มั่นคง ไม่มีเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ยังยึดมั่นอุดมการณ์อุดมการณ์เดิมอันแข็งแกร่งนะพี่น้อง พม่าต้องออกจากเขตกะเหรี่ยงเท่านั้น ไปพูดที่ไหนก็พูดคำเดิมนะพี่น้องบอกต่อหน้าลูกน้องทั้งต่อหน้าและลับหลัง รวมแถวก็ดีต่อหน้าก็ดี พูดคำเดิมพม่าต้องออกจากเขตของกะเหรี่ยงเท่านั้น ถ้าพม่าไม่ออกจากเขตกะเหรี่ยง ก็ต้องจัดการเต็มที่เจรจาดีๆไม่รู้เรื่องพี่น้องต้องสั่งสอนมันแบบเด็ดขาด วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูงานฌาปนกิจของร้อยตรีโซปูผบกองพันที่สิบเจ็ดกองพลหนึ่งแม้ว่าจะมีสงครามนะพี่น้องเขาก็ยังสามารถจัดงานพิธีให้ได้สมเกียรตินะ ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยนะพี่น้องจัดได้สมเกียรติมากๆ ก็ขอส่งดวงวิญญาณให้กับร้อยตรีซอปู ไปสู่ภพภูมิที่ชอบที่ชอบ ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ สั้นๆ สวัสดีครับ
Te diro wa.
ครับผมส่วน
呃，哈来个喏，这都个跑过来的，
ร้อย ตีจอโดนะครับ
哈来个在那马过来喏，
ที่เกิดเหตุที่เลเกกอนะพี่น้อง
开的，အဲ့တော့တဲ့နော်ခိုင် ကျွန်တော် မာလေး ကိကောနော်
ปัจจุบันนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะพี่น้องมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด
လေကိုဟော ဝလေအ ဝဲသူမဲက လိုနီနော် အဲ့တော့တဲပြန သီနော်
ที่ไลฟ์สด อันนี้คือภาพไลฟ์สดคลิปสุดท้ายนะพี่น้องที่เรียกร้อง
ကမ လက်ကွာတယ်နော် ဝိတကျူ ပမှုစောဘူး ကွာတယ်နော် ခိုင်နော် ချိုတာ လာ
ให้ผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีจิตศรัทธา
မလော ပြချိုတာလေ ကြီးပါနော်တော့တဲ့ ဘာချာခါ နော် ဘာချာလေး ကိကောနော်
รับ ให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะต่อสู้กับเครื่องบินของพม่านะพี่น้อง
ယော ကခါတဲ့က ဘောယူ မောနော် ခါနော် ဘာသာလဲနသူ ပကော တာနဲ့
ก็ไลฟ์สด ที่เลเกกอวันที่ยี่สิบเจ็ด
ပကော တာလာ
นะพี่น้องปรากฏว่า
မလော ဘူးတဲ့ပ ကောတာလဲတဲ့နာခါက ဘောယူနဲ့
อาจจะไม่ได้ระวังตัวนะพี่น้องก็ไม่รู้ว่า
နော် မ လောယူတော်လော
ลูก
ခါယော ကျ တူလေက K N D O နော်
ตะกั่วปลิวมาจากด้านไหน จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กะเหรี่ยงเขาบอกว่า
ကျ တူလေ အဝဲ လေးကိကော နေအောင် ခါလာလေး ကောတဲ့နော် ဘာလာ ခုတူနော် ယဘာလာလဲန သူပ မှုစောဘူး
ลูกกระสุนมาจากด้านหลังนี่พี่น้องทั้งสองท่านเลยก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่า
ပကောနသူတာ မာခုမ ဖောင်းတာကို ရတယ်နော်
เป็นเหตุการณ์ที่ฝ่ายตรงข้าม
အဲ့တော့ ခါကလုကဘောယူ ခိုနော် ခိုင်နေပ ယောနေ
ส่งลูกตะกั่วมาหรือว่าเป็นเพราะว่าหนอนเป็นเกลือหรือว่าเป็นเพราะว่าเกลือเป็นหนอน
ကျေ ပွားတဲ့ကဘော ယူနော် ခိုင် တနေရရိုးလဲတကေခုရဟဲလာတီလဲ လဲလဲဝဲ
ก็จะหาคนที่กระทำผิดนะพี่น้องสมมุติว่าเกลือเป็นหนอน
လေးကိကော ဟောကကော နော်ခိုင်နော် ရဲတော့တဲ့ပါကမလ
เราก็ได้เช็คบิลใช่ไหม
နော် ခေဝီဒါဂျူဝသူ ကောတယ်နော်
ถ้าหากเราไม่เช็คบิลมันก็จะไปเล่นงานคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น
ခိုင် တီလဝ လဲကမလခေါ်ဘာဖော ပနာနော် မေဝ ဒါလာ ပတိ ဘသဘောလေဘာဖောပ နာနော်
จำเป็นต้องตรวจสอบและเช็คดูซิว่า ลูกตะกั่วที่ปลิวมา
အခုနေအဲ့တော့ လာနသူ မဲမချ မေတဲ့နေ
มันเป็นของ เกิดขึ้นจากฝ่ายตรงข้ามหรือว่า
မချက လုခါကဘော ယူခိုနော်လဲ လူကဘောယူနေနော်
เป็น
နော်ကလုခါ ကဘော ယူနော်
ลูกตะกั่วที่เกิดจากเกลือหรือเกิดจากหนอน
แต่ဘာချ ရနာ ဒိုတဲ့ဆက် လာတဲ့တခတာခီပါ နော်
ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง
ပဲတော့လေခါကဘောယူ လူက ဘောယူမတ နိညဤဖဲ ဟဲလာတီပဲဖဲ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันร้อยโทโจโดก็ พ้นขีดอันตรายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
တကွာဝီဒါကျူ ဟဲလာတီ တနာရီလေကွာ ဝီဒါကျူနော်ကွာနာရီတဲ့
总有一天，
ဟဲလာတီပဲတနာရီနော်တ နာရီဘလက်နော် ခိုင်သူကဒိုနော်
炊烟回到村庄，那音乐是稻谷
ခိုင်သူကဒိုခိုနေ ခိုင်နာ ကူလာကဘော ယူဟဲလာခါလေကိကောနော်ဟဲ ဟဲကူတမို
换来香。
တေဘလလူဘလထောပိုင်နော်
总
ရဲတော့ ကမလခေါ်
有一天，
လာနသူလည်းကောဘူးကော ခကောတယ်နော်ဝိဒါ ကျူအဲ့တော့မှကျ လဲကလိုခါကဘောယူ ခိုနော်အခုနေ ခေဝိဒါကျူဒီ ကောတယ်နော်
天使安心梦想，在妈妈的怀里
အခုနေခေဝိဒါကျူဒီလာကမလနော်
轻轻晃。
ကောဘူးကောတယ်။